ครับสวัสดีครับ วันนี้เราพา มาชม ฟาร์มนกกระทานะครับของผมเองครับ <laughs> ชื่อมาลิลน์ฟาร์มนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงเช้าครับผมจะ เริ่มมาเก็บผลผลิตครับ เก็บไข่ครับผม ช่วงนี้จะ นกนี่จะไข่ช่วงเย็นนะฮะแล้วก็ ยันกลางคืนนะครับ แล้วก็ตอนเช้านี้เราก็จะเริ่มเก็บไข่แล้วครับเนี่ย ดูบรรยากาศนะฮะว่าไข่เยอะไหมครับ <coughs> นี่ครับ เจ้านกกำลังกินอาหารอยู่เลยครับ ให้อาหารไปแล้วตอนเช้านะครับ ก็งานต่อไปก็คือเก็บไข่ครับ นี่ครับ มาดูฝั่งนี้นะฮะ นี่ครับ พอดีหน้านี้เป็นหน้าฝนนะครับ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับผม <coughs> เจ้านกก็จะสบายๆ อากาศเย็นนะฮะ เจ้านกก็จะไม่หงุดหงิดครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ ทักทายนะครับเจ้านก กับไข่ผมก็เก็บมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ครับ นี่ครับ ไข่นกกระทา มองเห็นไหมเอ่ย ไข่ขนาดไข่ก็ ผ่านนะครับ ถือว่าใหญ่แหละ เวลาเก็บนี่เราก็เลือกครับ เอาเฉพาะไข่ใบที่ได้ขนาดครับ ไข่ใบเล็กก็ ไม่เอานะครับ แต่ส่วนมากแล้วนกที่ได้อายุไข่ก็จะ ไข่ได้ขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับ ผมเลี้ยงเป็น ชั้นกรงนี่ผมเลี้ยงใส่เป็น5ชั้นครับ 5ชั้น 5แถวครับ เนี่ย 5ชั้นครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 ชั้น ความสูงก็ กรงบนสุดนี้ก็อยู่ประมาณสัก 150 เซนนะฮะ ตรงรางหานี้ เพราะว่า เราจะได้ทำงานได้ ไม่ลำบากอะครับ เนี่ยครับ 150 เซนก็ระดับ มองเห็นพอดีครับ มองเห็นอาหาร มองเห็นไข่อะไรเงี้ยครับ ถ้าพี่น้องๆสนใจ เกษตร แบบนกกระทานี้ก็ ลองศึกษาหาความรู้ครับ แล้วก็ ลองทดลองเลี้ยงก่อนก็ได้ครับ ผมว่ารายได้มันก็โอเคนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ